สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
FC สุผู้สุคนเพื่อนๆ
FC สุโขสุโข
มาจ้า คลิปนี้พามากินตำป่นจ้า
จ้า กำปุน อ่า
<laughs> ตำป่นปลาดุก
กำปุนปลาปุ
บักแตง
ปลาแดง
ผัก สะตอหน่อยหนึ่ง
ผัดส ตอ
กวางตุ้งกะหล่ำลวก
กวางตุ้ง กระหล่ำตัว
แล้วก็ กระเจี๊ยบเขียว อย่างอีกข้าวโพด ยอดข้าวโพดนี่
ข้าวโพดอ่ะ ทำไม
ผักบักหลายเลยมื้อนี้
我要ข้าวโพด
ข้าวโพดเนี่ยเจ้าดีอยู่ มาจ้า
为什么？
ป่นปลาดุก ช้อนซดเอาเลย
不熟。那么ข้าวโพด有没有熟啊？
รู้แล้วดูแล้ว
很冷的。
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง
妈妈很冷的。这什么很冷？
อะไร
这什么酱冷的？妈妈这什么酱冷？
กินกินกิน เยอะ
是 suppose。
โอเคจอ ปลาดุกสองตัว
แซ่บ ข้าวโพดแซ่บ เฮ้ยข้าวโพดแซ่บ
แต่ว่าจะกินยังผักหลายอย่าง
这个叫什么？妈妈，这个叫什么？
เอาไว้เอาไว้วางไว้
王，王买。
ขิงขิง
Open。这个是。
มาเด้อจ้า ตำป่นนำกัน
那本书呀。
โอเคนั่งลงครับชิดดาว
ข้าวโพดสีตัง ข้าวโพดสีตัง
กินกิน มาทักทายยามมื้อแลงจ้ะมื้อเนี่ย
ข้าวโพดสีตัง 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 ข้าวโพด
เอาหยิบเอา
吃完。
หยิบเอาครับ แซ่บแฮงจ้ะ
那么我不要แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวไม่แซ่บ
สามีกินไปแล้ว
MEID
ผัดปลากระป๋องให้แล้ว นั่งดีครับ
ข้าวเหนียว รอเตีย ปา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  So big.
ปลาดุกเลี้ยง ดิบ่มันปานใดดอกจ้ะ อันนี้ปลาดุกนาบ้านเฮานี่คือสิมันแฮง
WRID.
ป่นก็หลายผักลวกก็หลาย
No, no, no. 妈妈，
อืม
妈妈，这个叫什么？
อืม เพื่ออะไร รสจิ้ว
不要这样慢跑，跳过出去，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 要改掉跑，对。
ปื๊ด อิ่มแฮงจ้ะ สำหรับคลิปนี้มาทักทายกันด้วยป่นปลาดุกเนาะจ้ะ อู้ย แซ่บหลายจ้ะ กินเอา กินเอา บ่ปากบ่เว้าคือเก่าละจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า